ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหยาซือหยานเลือกที่จะไม่ตอบคำถามของลั่วฉวนโดยตรง นางเผยยิ้มและถามกลับ เถ้าแก่คิดอย่างไรเรื่องมนุษย์เลี้ยงปศุสัตว์ขึ้นมา มนุษย์จะสนใจชีวิตของพวกมันหรือไม่ เหยาซือเย่กล่าวเสริม นั่นเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรากับสัตว์อสูรธรรมดา เถ้าแก่คิดเห็นเช่นไร พวกเราสัตว์อสูรราชวงศ์ก็มีความแตกต่างจากสัตว์อสูรทั่วไปอย่างมหาศาล สัตว์อสูรทั่วไปนั้นคิดฝึกฝนจนถึงขอบเขตทดสอบเต๋าและจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้นั้นคือความยากลำบากแสนเข็ญเลยทีเดียว ลั่วฉวนพยักหน้ารับรู้ ถัดจากนั้นจึงเป็นมื้อเช้า วันนี้มื้อเช้าค่อนข้างหรูหรา ลั่วฉวนรับรู้ได้ว่าเหยาซือหยานทำเพิ่มเป็นพิเศษเพื่อต้อนรับเขากลับมา ระหว่างมื้อเช้าก็มีการพูดคุย กินด้วยไหม เหยาซือเย่ส่งอาหารให้ก้อนดำน้อย ก้อนดำน้อยเผยยางน้อยออกมาสัมผัส อ้า นี่เจ้าเปลี่ยนร่างได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ เหยาซือเย่ตระหนักตกใจ ความสัมพันธ์ระหว่างนางกับก้อนดำน้อยเหมือนจะดีขึ้น ก้อนดำน้อยตอนนี้เมินเฉยเสียงตะโกนของเหยาซือเย่ มันดึงยางกลับมาส่ายตัวไปมา หมายความถึงปฏิเสธ เพราะเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษ ก้อนดำน้อยไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานจากอาหาร ไม่กินหรือ งั้นข้ากินแทนให้ เหยาซือเย่ส่งอาหารเข้าปากด้วยตนเอง มื้อเช้าผ่านพ้นไปด้วยบทสนทนาบนโต๊ะอาหารอย่างคึกคัก พวกเขาจะมาหรือ เหยาซือหยานเผยความกระตือรือร้น เดี๋ยวก็มากัน ลั่วฉวนพยักหน้ารับ คาดหวังแล้ว เหยาซือเย่เผยความตื่นเต้น ทั้งสามนั่งมอง สายตาจดจ่อไปยังประตูแสงสีขาว ประตูแสงตอนนี้ถูกผลักเปิดออก ภายในแสงขาวปรากฏร่างสตรีงดงามเคลื่อนตัวออกมา นางหันมองสภาพแวดล้อมภายในร้านก่อนจะอุทาน โอ้ ออกมา ยีล่าพบเห็นลั่วฉวนตอนนี้จึงเผยคำทักทาย เถ้าแก่ เรียกเช่นนี้ได้ใช่หรือไม่ เหมือนว่าระหว่างช่วงที่ผ่านมาชาวไซเรนจะพยายามหาคำเรียกลั่วฉวนที่เหมาะสม ได้ ลั่วฉวนรับคำก่อนจะหันไปกล่าวกับเหยาซือหยาน นี่คือผู้บัญชาการใหญ่ชาวไซเรน ยีล่าที่เคยกล่าวถึง สวัสดี นางเอ่ยคำแนะนำตัวเอง ข้ายี่ล่า นางวันนี้มีรูปลักษณ์หญิงสาวครึ่งบนครึ่งล่างเป็นงู สีหน้าของเหยาซือหยานกับเหมาซือเย่ออกจะแปลกไปเล็กน้อย เจ้าทำไมเป็นเช่นนี้ล่ะ เหยาซือเย่อดไม่ได้ที่จะถาม ในเรื่องบอกเล่าของลั่วฉวนเขาไม่ได้กล่าวถึงรูปลักษณ์ของชาวไซเรนเพราะเขาลืม แปลกหรือ ยี่ล่าเผยสีหน้าสับสนออกมา ส่วนปลายหางตอนนี้ดุกดิกไปมากับพื้น นึกว่าทำแบบนี้จะเคลื่อนที่บนดินง่ายกว่าเสียอีก เหยาซือเย่นึกถึงชาวไซเรนการทดสอบกอรี่นางกล่าวถามด้วยความตื่นเต้น เถ้าแก่ไซเรนในกอรี่ก็หยิบยืมรูปลักษณ์มาจากพวกนางหรือ ลั่วฉวนครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้ารับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ฟังจากความหมายของเจ้าเหมือนว่าจะเปลี่ยนรูปลักษณ์อื่นได้ เหยาซือหยานมองทางยี่ล่าด้วยความสงสัย ยี่ล่าพยักหน้ารับ ถูกต้อง ไซเรนเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุร่างสามารถแปรเปลี่ยนได้หลากหลาย ลองเปลี่ยนเป็นปลาหมึกให้ดูหน่อยได้ไหม เอ่อ ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เหยาซือหยานเลือกที่จะปฏิเสธ หลังยี่ล่าออกมาแล้ว ชาวไซเรนผู้อื่นจึงเคลื่อนตัวผ่านประตูแสงเข้ามา บ้างก็มีรูปลักษณ์ครึ่งงูเหมือนดั่งยี่ล่า บ้างก็มีรูปลักษณ์ของมนุษย์เลย เรื่องนี้ค่อยทำลั่วฉวนโล่งใจ ยังไงชาวไซเรนคนไหนนึกสนุกทั้งหมดมาในรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างปกติ ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง โห ที่นี่ร้านต้นตำรับหรือ สวยงามยิ่งนัก เกมล่ะ เกม ข้าอยากเล่นเกม กว้างขวางใหญ่โตไม่ใช่น้อย หลังก้าวเดินพ้นจากประตูแสงชาวไซเรนทั้งหลายต่างกระจายตัวกันออกไปรับชมร้านด้วยความสงสัย ร้านต้นตำรับตอนนี้จึงคึกคักขึ้นมา เถ้าแก่พบกันอีกแล้ว ราชินีไซเรนเข้ามากล่าวทักทายยิ้มแย้มให้ลั่วฉวน ปัญหาทางด้านนี้คลี่คลายหมดแล้ว ลั่วฉวนกล่าวบอก เว้นแต่ความเสียหายของเมืองที่ยังไม่ได้ซ่อมแซมครบถ้วน อื่นใดล้วนไม่มีปัญหาแล้ว ราชินีไซเรนตอบยิ้มรับ ก่อนมาที่นี่ก็พอจะทราบเรื่องร้านต้นตำรับแล้วกระมัง ถูกต้อง อย่างนั้นก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมาก สิ้นบทสนทนากับราชินีไซเรนเพียงเท่านี้ เถ้าแก่ทำไมชาวไซเรนทั้งหมดถึงเป็นสตรีล่ะ เหยาซือหยานเผยความสงสัย เป็นความพิเศษของเผ่าพันธุ์ ลั่วฉวนกล่าวตอบ เหยาซือหยานอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ น่าทึ่งยิ่งนัก เจ็ดวันแล้วไม่ทราบเลยว่าเถ้าแก่จะกลับมาหรือยัง เสียงปูริเกอร์ดังขึ้น นิยายก็ไม่มีบทใหม่ไม่มีอะไรใหม่เลย ก็ไม่เห็นเป็นอะไร ปู้ชื่ออี้ที่อยู่ด้านข้างต้องกรอกตาตอบ ทำไมตอนเจ้าเล่นเกมหรือซื้อของ ทำไมเจ้าถึงไม่ได้พูดมากเช่นนี้ ปูริเกอร์ตอบรับ ข้าก็แค่พูดไปเรื่อย ระหว่างบทสนทนาคนทั้งสองก็เดินมาถึงตรอกที่ตั้งร้านต้นตำรับแล้ว ปูริเกอร์ตอนนี้ชะงักงัน เออเออพี่หญิง คิดว่าร้านต้นตำรับวันนี้มีอะไรแปลกไปไหม ผู้ชื่ออี้ขมวดคิ้วเล็กน้อยสายตามองไปที่ก้อนหินสีดำข้างประตูร้าน หินนั่นมีตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่ทราบไม่ทราบเลย เมื่อวานตอนกลับจากร้านยังไม่เห็นเลยนะ ทำไมข้าจึงรู้สึกว่าเถ้าแก่กลับมาแล้วกันล่ะ ปูริเกอร์เผยสีหน้าตื่นเต้นยินดี เร่งรีบไป รับชมกันแล้ว เดี๋ยวรอด้วย ปูชื่ออี้เร่งฝีเท้าตามน้องชายไป เมื่อทั้งสองมาถึงหน้าประตูร้านจึงได้ยินเสียงบทสนทนาอันคึกคักภายในร้าน ปูริเกอร์เผยสีหน้าหมองหม่น เออมีลูกค้าในร้านแล้ว ทำไมวันนี้มากันเช้า นี่เพิ่งเริ่มเปิดร้านไม่นานเอง ประตูถูกผลักเปิดออกด้วยความสงสัยพบเห็นเรื่องราวภายในร้านทั้งสองถึงกับต้องชะงัก เป็นสตรีมากมายและหลายส่วนไม่ใช่มนุษย์ด้วย ทั้งสองมาถึงไม่ได้ดึงดูดความสนใจของชาวไซเรนแต่อย่างใด เมื่อดึงสติได้ทั้งสองจึงค่อยเดินเข้ามาในร้าน เถ้าแก่ พบเห็นลั่วฉวน ปูริเกอร์จึงกล่าวทักทายเสียงดังด้วยความยินดี อืม ลั่วฉวนพยักหน้ารับ เมื่อมาถึงหน้าโต๊ะ ปูริเกอร์ถามเสียงเบา <coughs> พี่ซือหยาน พวกนี้มาจากราชวงศ์สัตว์อสูรหรือ ไม่ใช่ เหยาซือหยานยิ้มรับ แต่เป็นชาวไซเรน เออเออไซไซเรน ผู้ชื่ออี้ครุ่นคิด ชาวไซเรนที่เถ้าแก่เคยกล่าวถึงอย่างนั้นเหรอ ถูกต้อง ลั่วฉวนพยักหน้ารับ แปลก แปลกไม่ใช่น้อย ปูริเกอร์ส่ายศีรษะทั้งหมดเป็นสตรีและดูค่อนข้างคล้ายสัตว์อสูรราชวงศ์ เอเลนาตอนนี้เดินผ่านมาพอดี นางหยุดเท้าเพราะได้ยินคำของปูริเกอร์ ไซเรนสามารถเปลี่ยนร่างได้หลากหลาย ครึ่งคนครึ่งงูนั้นสะดวกใช้งานบนบกมากกว่า หลายร่าง เช่นอะไรบ้าง ปู้ชื่ออี้เผยความสงสัยออกมา อะไรก็ได้ เอเลน่ายืดอกด้วยความภาคภูมิใจ ตราบเท่าที่เคยเห็นและอยู่ใต้น้ำได้ก็พอ เออเป็นก้อนหินได้ไหม ปูริเกอร์เอ่ยถาม ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม ร่างเอเลน่ากลับกลายเป็นสายน้ำ กระกระแสน้ำไหลวนเปลี่ยนรูปลักษณ์ไม่ช้าจึงเผยตัวออก เป็นก้อนหินที่มีสีสัน มันเหมือนกับก้อนหินสีดำ ยอดเยี่ยม ปูชิอี้อุทานออกมา ยอดเยี่ยมเลย ปูริเกอร์รับคำ ลั่วฉวนตอนนี้รู้สึกว่าภาพฉากคล้ายคุ้นเคยเหมือนจะเพิ่งได้เห็นไปเมื่อครู่ เมื่อคลายความสงสัย และพอใจกันแล้ว ปูริเกอร์และปูชื่ออี้ไปเลือกซื้อสินค้าประจำวัน ลั่วฉวนตอนนี้ตระหนักพบเห็นว่าไซเรนหลายคนก็เลือกที่จะกลับเข้าประตูแสงไปหลังซื้อสินค้าเรียบร้อย เรื่องนี้ทำเขาสับสน เอเอเลน่ากลับกลายเป็นร่างครึ่งงูอีกครั้ง ขณะนางคิดกลับไปลั่วฉวนจึงเข้าไปหยุดไว้ ทำไมกลับกันแล้ว ชาวไซเรนไม่ชอบการต่อสู้ เอเลน่าอธิบายให้ลั่วฉวนได้ฟัง หอคอยแห่งการทดสอบและหลักสูตรทำอาหารเหล่านี้ไม่ดึงดูดชาวไซเรน ลั่วฉวนจึงนึกถึงนิสัยเฉพาะตัวของชาวไซเรนก็ไม่น่าแปลกใจ แต่เป็นเช่นนี้ก็ดี เพราะจำนวนของชาวไซเรนมีมากเกินกว่า ห้าร้อย หากเหล่านี้ชอบใช้งานเครื่องเล่นเสมือนจริงขึ้นมา ถึงเวลาแล้วลูกค้าอื่นจะไม่เหลือให้เล่น คงทำได้เพียงแต่รับชม เอเลน่า พวกเราจะไปดูของในนครจิ้วเหยาสักหน่อยไปด้วยกันไหม ไซเรนคนหนึ่งกล่าวถามกับเอเลน่า ไปสิไป เอเลน่าพยักหน้ารับด้วยความยินดี ถัดจากนั้นจึงหันไปบอกกล่าวกับลั่วฉวน เถ้าแก่ข้าขอตัวก่อน บอกลาเรียบร้อย ไซเรนหลายส่วนจึงออกไปนอกลาน ลั่วฉวนใช้นิ้วจรดคางครุ่นคิด ไซเรนมากมายปรากฏตัวในนครจิ้วเหยาอย่างกระทันหัน ไม่ทราบเลยว่าจะนำพาอะไรมาหรือไม่ หลังครุ่นคิดลั่วฉวนรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้มากที่อาจจะสร้างความแตกตื่น แต่ก็ไม่น่าใช่มากมายอะไร อย่างไรแล้วประชากรนครจิ้วเหยาก็ประสบการณ์สูง พวกเขาผ่านพ้นเรื่องราวมากมายมาแล้ว การปรากฏตัวของชาวไซเรนอย่างมากก็คงเป็นความปั่นป่วนสักระดับหนึ่ง กล่าวไปแล้วเถ้าแก่ บัญชีพิเศษบนโทรศัพท์พิเศษคืออะไรกันหรือ ผู้ริเกอร์เดินเข้ามาชี้หน้าจอสอบถาม ลั่วฉวนหันไปมอง มันมีตัวเลือกเพิ่มบัญชีปรากฏบนหน้าจอจริง และด้านข้างนั้นเขียนข้อมูลอันดับของหอคอยแห่งการทดสอบเอาไว้ เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เข้าใจไม่ยากผลึกวิญญาณที่มีสามารถฝากเอาไว้ในบัญชีดังกล่าว และเมื่อใดมีการซื้อสินค้าจากร้านจะหักออกจากตรงนั้น ลั่วฉวนอธิบายโดยคร่าว ความหมายของคำเหล่านี้ไม่ใช่ยากเข้าใจแต่อย่างใด เป็นเช่นนี้ ปูริเกอร์พยักหน้ารับ เหมือนจ่ายผลึกวิญญาณไว้ก่อนพอซื้อของก็หักส่วนนั้นไปเองสินะ เป็นอย่างนั้นลั่วฉวนพยักหน้ารับ นอกจากนี้แล้วยังรวมถึงผลึกวิญญาณที่ต้องจ่ายตอนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วย ทราบแล้วเถ้าแก่ ปูริเกอร์พยักหน้ารับ ทั้งสองไปหาที่นั่งก่อนจะสำรวจความสามารถใหม่ของโทรศัพท์พิเศษ เหยาซือเย่ตอนนี้ออกไปพร้อมกับเอเลนาและคณะเหมือนว่าจะกลายเป็นสหายต่อกันแล้ว ก้อนดำน้อยตอนนี้อยู่บนต้นไม้โลกอย่างเงียบงัน เหยาซือหยานเม้มริมฝีปากขณะมองลั่วฉวน เพราะรู้สึกได้เขาจึงถามออกไป มีอะไรหรือ นี่เป็นครั้งแรกที่เหยาซือหยานมีท่าทีเช่นนี้ เถ้าแก่คงไม่ต้องการเสมียนร้านแล้วกระมัง เหยาซือหยานเผยคำเสียงเบาพร้อมใบหน้าก้มลงต่ำ ลั่วฉวนเผยสีหน้างงงัน อะไรทำให้พูดเช่นนั้นออกมา เพราะงานเช่นเก็บผลึกวิญญาณไม่ต้องทำแล้วเลยรู้สึกว่าหมดหน้าที่งั้นหรือ กลายเป็นว่าคิดมากเช่นนั้นไปเสียแล้ว ไม่ใช่แบบนั้น ลั่วฉวนเผยสีหน้าจริงจัง ไม่มีใครแทนที่เจ้าได้ ไม่ต้องกังวลไป ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบสี่ หลังได้รับคำตอบของลั่วฉวน สีหน้าของเหยาซือหยานค่อยดีขึ้นก่อนจะเผยยิ้มออกมาจากใจ ลั่วฉวนตอนนี้ต้องลอบถอนหายใจโล่งอก ขณะเดียวกันนี้มิติตรงหน้าร้านต้นตำรับคล้ายบิดเบี้ยวเกิดเป็นแสงและเงาขึ้นมา ร่างของสตรีปรากฏขึ้น จากนั้นความผันแปรทางมิติด้านหลังจึงค่อยเลือนหาย อันเหวินหยาไม่ได้ที่จะเผยสีหน้าประหลาดใจยามได้เห็นความคึกคักภายในร้าน เมื่อก้าวเดินเข้ามานางพบเห็นลั่วฉวน เถ้าแก่กลับมาแล้วหรือ วิกฤตชาวไซเรนคลี่คลายแล้วหรือ นางให้ความสนใจเรื่องนี้มาโดยตลอดทุกคนทุกการถ่ายทอดสดของลั่วฉวนนางรับชมไม่มีพลาด และนี่ก็เพิ่งผ่านไปเพียงเจ็ดวันตั้งแต่ลั่วฉวนเดินทาง สี่วันแรกนั้นมีการถ่ายทอดสดทุกอย่างสงบเงียบดีไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ใช่ อันเหวินหยานครุ่นคิดไปครู่ก่อนที่จะถามขึ้นมา เถ้าแก่วิกฤตที่ชาวไซเรนเผชิญคืออะไร เป็นสิ่งที่เรียกว่าจิตแห่งเงา ซึ่งทำให้จิตวิญญาณเกิดการติดเชื้อ ลั่วฉวนชี้ไปยังก้อนดำน้อยบนต้นไม้โลก เหมือนดั่งก้อนดำน้อยนั้น หันมองตามไป อันเหวยหยานพบเห็นก้อนดำน้อยขนาดราวกำปั้นอยู่บนกิ่งของต้นไม้โลก นางรับรู้ได้ถึงออร่าพิเศษจนประหลาดใจ แต่ตอนนี้ก้อนดำน้อยเป็นสัตว์เลี้ยงของร้านแล้ว ลั่วฉวนพูดย้ำอีกครั้ง อันเหวยหยานจึงสงบใจลงโดยไม่รู้ตัว กระนั้นนางก็ยังมองลั่วฉวนราวแทบไม่คิดเชื่อ ฝีเท้าตอนนี้ก้าวเดินออกเข้าหาจ้องตาลั่วฉวนและเอ่ยคำเสียงเบา สัตว์เลี้ยง ทราบหรือไม่ว่าสิ่งนี้คืออะไร ไม่ทราบ ลั่วฉวนเผยสีหน้าเรียบนิ่งไม่แปรเปลี่ยนและถามกลับ สำคัญหรือ อันเหวยหยานจึงเป็นผู้เผยสีหน้าแปรเปลี่ยนนางค่อยนึกออกว่าบุคคลตรงหน้านางมาจากต่างโลกและมีของวิเศษแทบไม่สิ้นสุดด้วยรอยยิ้มอับจนฉายชัดที่ใบหน้านางถอนหายใจออกมา ข้าลืมตัวตนของท่านไป สามารถทำให้ชีวิตที่ติดเชื้อจากขุมนรกกลับคืนสู่ความปกติได้ ดังนั้นจิตแห่งเงาที่คุกคามชาวไซเรนก็ไม่น่าใช่ปัญหาอะไร เจ้าดูพิเศษออกไปนะ ราชินีไซเรนตอนนี้เดินเข้ามาพร้อมเผยสีหน้าขมวดคิ้ว นางรับรู้ได้ถึงออร่าพิเศษจากหญิงสาวตรงหน้ามันแตกต่างไปจากสิ่งมีชีวิตทั่วไปของทวีปเทียนหลัน อันเหวินหยา มังกรเป็นผู้เฝ้ามอง อันเหวินหยารับคำเสียงเบา ยินดีที่ได้พบราชินี ผู้เฝ้ามองนั่นคือตัวตนของนางในทวีปเทียนหลัน ฟังดูน่าสนใจ ลั่วฉวนดื่มโคลาไปพลางรับชม หือ หมายความว่ายังไง พวกเรารู้จักกันหรือ ราชินีไซเรนชะงัก นางไม่เข้าใจว่าทำไมมังกรสาวตรงหน้าเผยความนอบน้อม ราวกับได้เห็นว่าตัวตนแท้จริงของนางคืออะไรเพียงแค่มอง ในความทรงจำของนางไม่อาจนึกออกว่าเคยพบเจอสตรีนามอันเหวยหยานมาก่อน อันเหวยหยานเผยสีหน้ากลับคืนสู่ปกติ นางเผยยิ้มรับ และส่ายศีรษะ ข้าไม่ได้รู้จักเพียงแต่ได้ยินเรื่องของท่านมา มังกร มังกรที่เป็นตำนานของทวีปเทียนหลันงั้นหรือ ยี่ล่าเอ่ยถามด้วยความสงสัย นั่นมีการกล่าวถึงในแอปนักอ่าน เผ่าพันธุ์มังกรของพวกเราแตกต่างไปจากที่กล่าวถึงในนิยาย น่าจะทราบแล้วว่าเถ้าแก่มาจากต่างโลก อันเหวยหยานหันไปยิ้มให้ลั่วฉวน จริงไหมเถ้าแก่ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ใช่ ห้วงความว่างเปล่า ต้นกำเนิดคือทุกสิ่ง ทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ล้วนมีคงอยู่ ภายใต้ผลของความปั่นป่วนทางข้อมูล มันย่อมมีโลกที่เกิดขึ้นจากความว่างเปล่าซึ่งแตกต่างออกไปมากมาย ตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า น่าทึ่งไม่น้อย ไม่ทราบเลยว่าจะมีโอกาสได้ไปเยือนโลกแห่งนั้นหรือไม่ ยีล่าเผยสีหน้าเฝ้าฝัน หลังการสนทนาราชินีไซเรนและยีล่าจึงเตรียมตัวกลับ อันเหวยหยานหยุดคนทั้งสองเอาไว้สีหน้าลังเล หากสะดวกพอจะบอกให้ทราบเรื่องจิตแห่งเงาที่พบเจอได้หรือไม่ ราชินีไซเรนจึงหันไปทางลั่วฉวนเป็นการสอบถาม ลั่วฉวนไม่คิดเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะเรื่องนี้เป็นธุระของชาวไซเรน ไม่ต้องถามความเห็นของข้า ลั่วฉวนตอบกลับไป ราชินีไซเรนชะงักไปครู่ก่อนจะเผยยิ้ม อย่างนั้นก็ได้ แต่เรื่องราวออกจะยาวไปบ้าง ข้ามีเวลาอยู่แล้ว อันเหวยหยานยิ้มรับ ถัดจากนั้นทั้งสามจึงไปหาที่นั่งราชินีไซเรนและยีล่าจึงบอกกล่าวเล่าเรื่องราว จากสีหน้าของอันเหวยหยานนั้นไม่ยากจะทราบว่าประหลาดใจกับข่าวคราวด้วยฐานะนางที่เป็นผู้เฝ้าดู นางย่อมสำรวจความเป็นไปได้ของโลก ต้องอยู่ที่ห้วงกาลเวลาอวกาศของทวีปเทียนหลันเป็นการบ่งบอกว่านางไม่อาจไปมาระหว่างสองได้โดยอิสระและคล้ายว่าชาวมังกรก็จะมีสัมพันธ์กับชาวไซเรน แต่ไม่ทราบว่าเพราะอะไร กระทั่งราชินีไซเรนคล้ายไม่ทราบเรื่องนี้ อันเหวินหยานรับฟัง นางไม่กล่าวคำใดแทรกจนกระทั่งจบ แล้วจึงเอ่ยถาม ความคิดยุ่งเหยิงมากมายปรากฏในใจของลั่วฉวน ช่างมัน ไว้กล่าวกันภายหลัง ลั่วฉวนเลือกที่จะหยุดคิด ชาวไซเรนหลายสิบรวมถึงเอเลนาที่อยู่ในกลุ่มตอนนี้เดินออกไปนอกตรอกที่ตั้งร้านต้นตำรับพลางรับชมร้านค้าน้อยใหญ่ใกล้เคียง เมื่อทั้งคณะปรากฏตัวชาวเมืองที่สัญจรไปมาตื่นตะลึง แต่ไม่ช้าก็ได้สติกลับคืนได้ ราชวงศ์สัตว์อสูรนั้นหรือนี่ น่าจะใช่งดงามกันไม่ใช่น้อย ร้านต้นตำรับเพิ่งเปิดไม่นานไม่ใช่หรือ พบเห็นไม่กี่คนเข้าไป ทำไมตอนนี้ออกมาจากร้านกันเยอะแยะ ไม่ทราบเลย เข้าไปสอบถามดีไหมล่ะ เออ ไม่ดีกว่า บทสนทนาเป็นเช่นนี้ไปตามลายทาง ข่าวคราวเช่นนี้ไม่ช้าจึงแพร่กระจายทั่วทั้งนครจิ้วเหยา เหยาซือเย่และคณะของเอเลน่าเดินไปพลางพูดกล่าวหัวเราะต่อกัน เพียงแค่เวลาอันสั้นทั้งสองฝ่ายก็เป็นสหายกันได้แล้ว แล้วคิดไปที่ไหนดี เหยาซือเย่เอ่ยถาม ไม่ทราบเลย เอเลน่าเผยยิ้ม นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเรามานครจิ้วเหยา พอจะนำทางให้พวกเราได้ไหม ฮึ ข้าหรือ เหยาซือเย่ชี้ที่ตัวเองอย่างไม่นึกเชื่อ แน่นอนอยู่แล้ว ชาวไซเรนพยักหน้ายิ้มตอบรับ เหยาซือเย่จึงสูดลมหายใจเข้าลึก ได้ เชื่อมั่นในตัวข้าได้เลย ภายใต้เหยาซือเย่นำทางชาวไซเรนจึงเริ่มตระเวนรับชมทั่วทั้งนครจิ้วเหยา เหล่านี้ไม่ปิดซ่อนตัวตนและไม่คิดที่จะปิดซ่อนด้วย ทุกที่ที่ผ่านไปเอเลน่าและคณะจะนำเอาโทรศัพท์พิเศษออกมาถ่ายภาพในหลายมุม ผนึกวิญญาณที่กักเก็บไว้ในโทรศัพท์พิเศษ ไม่เพียงแต่จะซื้อของที่ร้านต้นตำรับได้ แต่ยังนำเอาออกมาใช้งานได้ ด้วยเหตุนี้ทั้งคณะจึงใช้งานซื้อสินค้าที่มีอยู่ในเมืองมนุษย์กันอย่างสนุกสนาน หากมองอีกมุมพวกนางจะคล้ายนักท่องเที่ยวที่มาถึงต่างถิ่น ซึ่งทุกอย่างแปลกตาไปหมด ข่าวคราวที่นครจิ้วเหยาแพร่กระจายรวดเร็วกว่าผู้ใดคาดคิด เนื้อหาส่วนใหญ่คือสัตว์อสูรราชวงศ์ที่งดงามปรากฏตัวในนครจิ้วเหยา ทุกคนรีบนำของดีออกมาขาย ต้องกล่าวว่ากิจการค้าขายความเร็วของข่าวสารคือสิ่งสำคัญ เรื่องนี้ไม่ว่าที่ไหนก็เป็นเหมือนกันหมด ทุกที่ชาวไซเรนผ่านไปเกือบทุกร้านจะเผยยิ้มแย้มนำเสนอสินค้ามาขาย จะยกเว้นก็แต่อาหารที่ขายไม่ได้